สวัสดีค่ะ แอมสวนีทิพย์ฤกษ์นักวิชาการศึกษาจากสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาค่ะ กลุ่มงานของเรานะคะ เน้นในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ให้กับบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนค่ะ โดยเราใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ มาเป็นกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ค่ะ และเราก็ยังได้รับความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือรู้จักกันดีในนามของสสสนะคะ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจรค่ะ ธนาคารออมสิน และสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าค่ะ ในการสนับสนุน รวมถึงร่วมดำเนินการในโครงการต่างๆ มาอย่างช้านานค่ะ และในปลายเดือนนี้นะคะ ก็เป็นวันสำคัญหนึ่งทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือวันเข้าพรรษา แอมจึงอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน และคุณครูทุกท่านนะคะ มาร่วมกันลดละเลิกอบายมุขในช่วงเดือนนี้กันค่ะ และในวันนี้นะคะ แอมเองก็มีบุคลากรผู้ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีในการลดละเลิกอบายมุขรวมถึงการช่วยเหลือผลักดันให้ผู้อื่นลดละเลิกอบายมุขด้วยค่ะ วันนี้เรามีท่านผอ.รจนากลิ่นหอมนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผอ.ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตให้ท่านผอ.แนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรจนากลิ่นหอมนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนตะวันออกนะคะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 จังหวัดชุมพรค่ะ
ค่ะ แอมทราบมาว่าท่านผอ.เคยได้รับรางวัลหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการลดละเลิกอบายมุขค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นรางวัลอะไรจากโครงการอะไรคะ
ค่ะ รางวัลที่ได้รับนะคะก็คือรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขนะคะซึ่งได้รับถึง
ค่ะ
2 ครั้งด้วยกันนะคะในสมัยที่เป็นคุณครูนะคะ ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประเภทครูผู้สอนนะคะ
ค่ะ
ในรุ่นที่ 2 ของโครงการครูดีไม่มีอบายมุขนะคะ จากตอนนั้นอยู่โรงเรียนมาบอมฤตวิทยาจังหวัดชุมพรค่ะ และในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ก็ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประเภทผู้บริหารสถานศึกษาเป็นรุ่นที่ 9 ค่ะ
ค่ะ ประเภทรางวัลทราบมาว่ามีมากมายหลายประเภทเลย ไม่ทราบว่าท่านผอ.ได้รับเป็นประเภทไหนคะ
ค่ะประเภทรางวัลที่ได้รับก็เป็นประเภทโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะ
อ๋อ ซึ่งต้องแข่งขันกับผู้คนมากมายที่ส่งกันเข้ามาใช่ไหมคะ ท่านผอ.คิดว่ากรรมการเลือกเราเพราะอะไรคะ
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่บอกว่าเป็นการแข่งขัน คิดว่าไม่ใช่เป็นการแข่งขันกับใครนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ไม่มีเกณฑ์คะแนนนะคะ คิดว่าเป็นการแข่งขันกับตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ
ถามว่า คิดว่าทำไมกรรมการถึงเลือกนะคะ
ค่ะ
คิดว่าเพราะความดีค่ะความดีที่เราทำนะคะถามว่าความดีที่เราทำอย่างไรนะคะ ในขณะที่เป็นคุณครูอยู่นะคะรางวัลที่ได้รับเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือเด็กๆนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ ถ้าจะให้พูดตรงๆคือเป็นกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะถ้าเป็นกลุ่มเด็กดีเนี่ยเขาก็ดีอยู่แล้วเราก็แค่ดูแลเขาบ้างนะคะแต่ถ้าในเด็กกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเสี่ยงอะไรบ้างเสี่ยงอบายมุขอะไรต่างๆนะคะเราก็ไปช่วยดูแลเด็กๆกลุ่มนี้นะคะพาเขาหลุดพ้นออกมาจากอบายมุขต่างๆนะคะแล้วก็ทำงานที่นอกเหนือเช่น
อืมค่ะ
เด็กๆเนี่ยเขามีเวลาว่างใช่ไหมคะเขาก็จะไปเสี่ยงกับกิจกรรมที่เป็นอบายมุขต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็พาเขามาเล่นกีฬาบ้างส่งเสริมเขาให้เขาทำกิจกรรมต่างๆพาเขาไปแข่งขัน กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะเป็นการช่วยเหลือเขาซึ่งจากการทำกิจกรรมตรงนี้ค่ะอาจจะทำให้กรรมการมองเห็นสิ่งที่เราพยายามช่วยเหลือเด็กๆอะค่ะก็เลยทำให้ได้รับรางวัลนี้มาค่ะ
ค่ะ <clears throat> ค่ะ ก็คือกรรมการเล็งเห็นถึงกิจกรรมที่เราทำกับเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมด้านกีฬาเพื่อให้เด็กหลีกห่างออกไปจากยาเสพติดต่างๆถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ นอกจากนี้แล้วค่ะ หลังจากที่ท่านผอ.ได้รับรางวัลเนี่ยค่ะ ท่านผอ.คิดว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านผอ.เป็นไปในทิศทางไหนคะหรือว่ามองว่าเราจะทำยังไงอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้
ค่ะหลังจากที่ได้รับรางวัลนะคะก็ขออนุญาตเล่านิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขเนี่ยทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเป็นรางวัลที่มีความภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปแข่งขันกับใครซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถ้ารางวัลอื่นๆเนี่ยเราจะต้องมีเกณฑ์การแข่งขันต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายแต่ในส่วนของรางวัลนี้นะคะเราแค่ทำกิจกรรมอยู่กับเด็กๆนะคะอยู่โรงเรียนของเรานี่แหละนะคะแล้วก็ทำให้เราได้รับรางวัลนี้เมื่อในขณะที่เรานะคะไปรับรางวัลกับโครงการครูดีไม่มีอบายมุขนะคะก็ทางโครงการเนี่ย
ค่ะ
มีการ รณรงค์นะคะให้เกิดกิจกรรมครูวันงานเลี้ยงวันครูปลอดเหล้านะคะแล้วก็งานเลี้ยงเกษียณปลอดเหล้าซึ่งเราเนี่ยมีส่วนร่วมที่จะเข้าไปทำกิจกรรมตรงนั้นด้วยก็อันนี้คือทำให้รู้สึกภาคภูมิใจที่เราเป็นครูดีไม่มีอบายมุขแล้วก็ผลักดันให้ครูทั้งประเทศได้งดเหล้าในช่วงงานวันครูหรืองานเกษียณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะกับชุมชนกับเด็กๆนะคะเราก็นำโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนนะคะซึ่งในโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนเนี่ยมีโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าในช่วงเข้าพรรษานะคะเราก็นำไปทำกิจกรรมกับเด็กๆเด็กๆก็ไปนำไปทำกับผู้ปกครอง
ค่ะ
ก็นอกเหนือจากคุณครูของเราปลอดเหล้าผู้ปกครองก็ปลอดเหล้าตามมาด้วยค่ะ
ค่ะ ปลอดเหล้าด้วย ค่ะก็คือ เรานำสิ่งที่เราได้เอาไปไม่ใช่เพียงเอาไปแสดงให้คนอื่นรู้สึกว่าอยากจะทำตามแต่เราไปลงมือทำจริงๆโดยการไปรณรงค์ ให้ไม่มีการดื่มเหล้าในสถานศึกษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเรามองว่าในอนาคตโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะปลอดอบายมุขไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่การพนันหรือว่าแม้แต่หวยออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะท่านผอ.คิดว่า ในโรงเรียนของเราจะเป็นยังไงแล้วก็สังคมใกล้เคียงจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะคะคือมีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่า ในโรงเรียนของเราเนี่ยซึ่งเป็นสถานศึกษานะคะที่
ค่ะ
ผู้คนที่อยู่บริเวณรอบข้างจะต้องส่งเด็กๆมาเรียนถ้าเขามองเห็นมาว่าโรงเรียนของเราบุคลากรของเราไม่มีครูที่ติดเหล้าเบียร์บุหรี่หรืออบายมุขต่างๆนะคะเขาก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าโรงเรียนนี้ดีนะมีครูที่เป็นต้นแบบซึ่งลูกของเขาเนี่ยเมื่อเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแน่นอนอยู่แล้วว่าเด็กๆเนี่ยค่ะจะต้องมีพฤติกรรมเลียนแบบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ในโรงเรียนของสพฐ.สามารถที่จะทำให้คุณครูปลอดเหล้าปลอดอบายมุขได้หมดนะคะ
ค่ะ
การพัฒนาทางการศึกษาของเราเนี่ยน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็คือมองว่าถ้าสถานศึกษาของเรานะคะ ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่นะคะอย่างน้อยๆเด็กๆก็จะหันมาโฟกัสเรื่องเรียนมากขึ้นและเราเองก็เป็นแบบอย่างถูกไหมคะที่จะแบบว่านำพาให้เด็กๆหันมาสนใจเพราะว่า
ค่ะ
ในการเรียนเหมือนแอมก็เชื่อว่าเด็กๆอ่ะนอกจากเรื่องของการเรียนวิชาการเด็กๆก็สนใจน้อยอยู่แล้วแต่ถ้าเด็กๆรักในตัวคุณครูมีคุณครูเป็นแบบอย่างก็จะหันมาสนใจการเรียนมากขึ้นใช่ไหมคะสุดท้ายเลยค่ะก็คืออยากให้ท่านผอ.ฝากอะไรถึงพี่น้องครูชาวสพฐ.ของเราสักนิดนึงค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวดิฉันนะคะก็มีความเชื่อเสมอมาว่าการเป็นแบบที่ดีนะคะดีกว่าการบอกนะคะถามว่าการเป็นแบบที่ดีดีกว่าการบอกเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆเนี่ยนะคะเขาจะมีเหมือนที่พูดไปว่าเด็กๆเขาจะมีพฤติกรรมที่ชอบเลียนแบบอะไรลักษณะนี้ค่ะถ้าเราเป็นต้นแบบที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่
ค่ะ
เล่นการพนันนะคะเด็กๆนะคะก็จะเลียนแบบเราไปในทิศทางที่ดีนะคะเช่นตัวดิฉันเองเนี่ยเมื่อเป็นครูดีไม่มีอบายมุขแล้วเราก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็จะมีเวลาให้กับเด็กๆแล้วก็มีเวลาที่จะพัฒนาการศึกษาเพราะว่าดิฉันเนี่ยจะไม่เข้าไปเที่ยวผับบาร์หรืออะไรต่างๆที่เป็นอบายมุขซึ่งเราจะเห็นว่าการที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเหตุการณ์โควิดเหตุการณ์สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดมาจากแหล่งที่เป็นอบายมุขใช่ไหมคะแต่ในส่วนตัวของดิฉันเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นดิฉันก็มีเวลาที่จะดูแลเด็กๆตรงนี้นะคะก็เลยอยากจะบอกว่าการเป็น
ค่ะ
ครูที่ดีก็คือต้องเป็นแบบที่ดีให้กับเด็กๆค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะแอมเองก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.รจนามากเลยทีเดียวที่มาสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้คุณครูท่านอื่นๆหรือว่า ท่านทั่วไปที่รับฟังอยู่นะคะ ได้แบบว่าเหมือนเข้าใจว่าจริงๆแล้วการลดละเลิกอบายมุขไม่ใช่ว่าแค่ตัวเราที่ทำได้นะคะ การผลักดันให้คนอื่นหรือช่วยเหลือคนอื่นให้ลดละเลิกอบายมุขได้นี่มันเป็นความสุขยิ่งกว่านะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้ข้อคิดดีๆ และก็แรงบันดาลใจมามากมายเลยทีเดียวในการลดละเลิกอบายมุขค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ปลายเดือนนี้เป็นวันเข้าพรรษา เรามาเริ่มต้นลดละเลิกอบายมุขกันในช่วงนี้นะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองและก็สังคมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอม และก็ท่านผอ.รจนากลิ่นหอมจากโรงเรียนบ้านควนตะวันออกนะคะ ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ